กาลครั้งหนึ่ง ในป่าลึกที่เงียบสงัด มีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นหนึ่ง สูงตระหง่านเปล่งแสงสีเขียวอ่อนในยามค่ำคืน ภายในต้นไม้นี้มีเทพเทพา เทพาผู้คุ้มครองป่าอาศัยอยู่ นางมีหน้าที่ปกป้องต้นไม้และเหล่าสรรพสัตว์จากผู้ที่คิดจะทำลาย วันหนึ่ง แม่ทัพปลวกกรรโชกนำกองทัพปลวกนับแสน มุ่งหน้ามายังต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ พวกมันหิวโหยและต้องการกัดกินต้นไม้ เพื่อขยายรังกรรโชก กรรโชกเป็นปลวกนักรบที่ดุดัน มันนำทัพผ่าพื้นดินมาอย่างเงียบเชียบ ก่อนที่ฝูงปลวกจะเริ่มต้นกัดกินเปลือกไม้ เทพเทพาสัมผัสได้ถึงภัยคุกคาม นางจึงปรากฏตัวออกมาจากต้นไม้ด้วยร่างที่งดงาม เรือนร่างของนางโปร่งใสประดุจแสงจันทร์ แต่ดวงตาเปล่งประกายดุจเปลวเพลิงโทสะ แม่ทัพปลวกกรรโชก เจ้านำทัพมาทำร้ายต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของข้าทำไม จึงละโมบเช่นนี้ เทพาตรัสด้วยเสียงก้องกังวาน ข้าและพรรคพวกหิวโหย เราจำเป็นต้องกินไม้เพื่อความอยู่รอด นี่คือกฎแห่งธรรมชาติ แม่ทัพปลวกตอบกลับด้วยเสียงแข็งกร้า เทพา สาสะบัดมือเบาๆ ลำต้นไม้สั่นไหว ปวกมดแดงนักรบแห่งป่า พุ่งตัวออกมาจากรัง บนยอดไม้แล้ว กู่กันลงมาโจมตีฝูงปลวกอย่างดุเดือด แม่ทัพปลวกไม่ยอมแพ้ มันส่งสัญญาณให้กองทัพปลวกโจมตีตอบโต้ ฝูงปลวกนับแสน ปีนขึ้นต้นไม้ พยายามกัดกินและทำลายศัตรู การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด มดแดงต่อยปลวกจนล้มลง ส่วนปลวกก็กัดขามดแดงจนขาดกระเด็น เทพาเห็นดังนั้น จึงร่ายมนต์แห่งป่าไม้ พลังของนางทำให้รากไม้เคลื่อนไหวได้ มันพุ่งขึ้นมาจากดินราวกับงูยักษ์ พันธนาการเหล่าปลวกและบดขยี้พวกมัน แม่ทัพปลวกกรรโชกโกรธจัด มันพุ่งเข้าหาเทพา หวังจะกัดทำลายร่างของนาง แต่นางเพียงโบกมือพายุแห่งใบไม้ก็กระหน่ำซัดปลวกกระเด็นไปทั่ว เจ้ามิอาจชนะข้าได้แม่ทัพปลวก เจ้าเอาตัวไปให้ไกลจากป่านี้เสีย เทพากล่าวด้วยน้ำเสียงเบาๆ แม่ทัพปลวกรู้ตัวว่าหากยังดื้อรั้น กองทัพของมันคงพ่ายแพ้จนหมดสิ้น มันจึงสั่งถอยทัพและหายลับไปใต้พื้นดิน หลังจากพ่ายแพ้ให้แก่เทพา แม่ทัพปลวกกรรโชกคลั่งแค้นไม่หาย มันรู้ดีว่ากองทัพของมันไม่อาจสู้กับพลังแห่งเทพาและกองทัพมดแดงได้โดยลำพัง ดังนั้นมันจึงคิดแผนใหม่ ไปขอความช่วยเหลือจากพญางูใหญ่นาคาเคน ผู้ครอบครองถ้ำลึกใต้รากไม้แห่งป่าศักดิ์สิทธิ์ คืนหนึ่ง แม่ทัพปลวกเดินทางลึกลงไปในโพรงใต้ดิน ข้ามเส้นทางที่เต็มไปด้วยหินแหลมคม และกลิ่นอับชื้นของความตาย จนมาถึงปากถ้ำต้องห้าม ที่นั่นพญางูใหญ่นาคาเคนจำศีลอยู่ ร่างของมันใหญ่เท่าต้นตาล เกล็ดสีดำเงาวาวสะท้อนกับแสงจันทร์ ดวงตาแดงก่ำราวกับเปลวไฟ แม่ทัพปลวกกรรโชก ยืนตัวสั่นงึกๆ แต่มันกัดฟันแน่นและกล่าวออกไปว่า ข้า แม่ทัพปลวกกรรโชก ขอถวายคำคำนับแด่พญานาคาเคน ข้ามีเรื่องจะขอร้องท่าน พญานาคาเคนลืมตาขึ้น ชายตามองปลวกตัวจ้อยอย่างเย็นชา เหตุใดเจ้าบังอาจมารบกวนข้า เสียงของมันดังกึกก้องไปทั่วถ้ำ แม่ทัพปลวกรีบโค้งคำนับแล้วกล่าวว่า ข้ามีศัตรูตัวฉกาจ เทพา นางขัดขวางข้าไม่ให้กินต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ หากท่านช่วยข้าพ่นพิษใส่มดแดงและเทพาให้สิ้นชีพ ข้าจะยอมเป็นข้ารับใช้ของท่านตลอดไปพระเจ้าข้า พญางูใหญ่หัวเราะเสียงเย็นๆ <laughs> เจ้านี่เนาะ เจ้าปลวกตัวน้อยๆ เจ้าอยากให้ข้าฆ่าเทพา เพื่อให้เจ้ากับฝูงปลวกได้กัดกินต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นหรือ <laughs> ข้าจะช่วยเจ้าก็ได้ แต่มีข้อแม้ข้อหนึ่งนะ ข้อแม้อะไรพระเจ้าค่ะ แม่ทัพปลวกถามอย่างตื่นเต้น พญานาคาเคนแยกเขี้ยวแล้วกล่าวว่า หลังจากข้าจัดการเทพาและมดแดงแล้ว ข้าจะเข้าครอบครองต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เจ้าต้องยอมรับใช้ข้าเป็นเจ้านาย และฝูงปลวกต้องยอมเป็นทาสข้าด้วย <laughs> แม่ทัพปลวกนิ่งคิด มันรู้ว่าพญานาคาเคนมีพิษร้ายแรง พอจะฆ่ามดแดงและเทพาได้อย่างสบาย และหากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ตกเป็นของงูใหญ่ อย่างน้อยฝูงปลวกก็คงได้กินเศษซากของมัน ข้าตกลง แม่ทัพปลวกประกาศ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหม่ รุ่งเช้า เทพาสัมผัสได้ถึงพลังอันชั่วร้ายที่กำลังเคลื่อนเข้ามา นางมองลงจากกิ่งไม้สูงและเห็นแม่ทัพปลวกนำกองทัพปลวกมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มีเงาดำมหึมาคืบคลานตามมาด้วย พญานาคาเคนเลื้อยมาถึงเบื้องล่างของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ มันแหงนหน้าขึ้นจ้องเทพเทพาด้วยดวงตาสีแดงฉาน แล้วอ้าปากพ่นพิษสีม่วงเข้มหอบใหญ่ขึ้นไปยังยอดไม้ เทพาตกใจ รีบสร้างม่านพลังขึ้นมาป้องกัน พิษของพญานาคาเคนรุนแรงนัก มันกัดกร่อนใบไม้ให้เป็นสีดำ และทำให้รากไม้แห้งเหี่ยว เทพาจึงเอ่ยขึ้นว่า เจ้ากล้ามากนาคาเคน เหตุใดจึงร่วมมือกับพวกปลวกที่ต่ำต้อย เทพาตรัสด้วยโทสะ ข้าอยากได้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์และข้าจะกำจัดเจ้าด้วยพิษของข้า งูใหญ่แผ่แม่เบี้ยขึ้นสูง ก่อนจะพุ่งทะยานขึ้นไปหมายจะกำจัดเทพา มดแดงกูกั้นเข้าต่อสู้กับปลวก แต่มันต้องถอยหนีเมื่อพิษของพญานาคาเคนทำให้เพื่อนร่วมรังตายไปต่อหน้า เทพาเร่งใช้มนต์แห่งป่า นางเปล่งพลังจากร่างกาย ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์สั่นสะเทือน และทันใดนั้น เถาวัลย์จากทั่วป่าก็พุ่งเข้าหาเจ้างูใหญ่ พันรอบตัวของพญางูใหญ่ พญางูใหญ่ พยายามดิ้นรน แต่มันเริ่มรู้สึกว่าพลังของเทพานั้นแข็งแกร่งกว่าที่คิด เทพาจึงเอ่ยขึ้นว่า ข้าจะขังเจ้าไว้ที่นี่ตลอดกาล เจ้าจะไม่มีวันได้ครอบครองป่าของข้า เทพาตรัส ก่อนจะไล่เวทมนต์สะกดพญานาคาเคนให้กลายเป็นหิน เมื่อเห็นว่าพญานาคาเคนพ่ายแพ้ แม่ทัพปลวกกรรโชกก็ตกใจ มันพยายามหนีลงใต้ดิน แต่เทพาไม่ปล่อยให้มันรอดไปได้ง่ายๆ เจ้าทรยศต่อกฎแห่งป่า เจ้าไม่มีสิทธิ์มีชีวิตอยู่ เทพาตรัสก่อนที่จะไล่เวทมนต์จับร่างแม่ทัพปลวก บีบร่างของมันจนแตกกระจายเป็นเศษๆ ฝูงปลวกที่เหลืออยู่เมื่อเห็นแม่ทัพตาย ต่างพากันหนีตายและไม่กล้ากลับมาที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อีกเลย ส่วนพญานาคาเคนกลายเป็นหิน เป็นสัญลักษณ์แห่งการลงโทษของผู้ที่คิดทำร้ายป่า เทพาหันไปมองต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ นางถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะเอื้อมมือไปแตะลำต้น ใบไม้ที่แห้งเหี่ยวกลับมาเขียวขจีอีกครั้ง ป่ากลับมาสงบสุขดังเดิม เรื่องราวของปลวกและเทพาก็ได้จบลง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม